สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน Dragon Ball Legends นะฮะกับโกคูในชุดของยานยาชาวยาโดเลต นะฮะฉากที่กลับมาเจอกับทรังอนาคตนั่นเองนี่หน้ากล่องเป็นแบบนี้ ด้านข้าง อีกด้านหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง นะฮะด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับโอเคเราจะมาแกะดูข้างในกัน ซึ่งชุดนี้นี่ ไม่ค่อยได้ทำออกมานะฮะกับตัวโกคูชุดไอยาโดเลตตัวเนี้ยในกล่องเป็นแบบนี้ นี่ ตรงนี้จะมาเป็นลักษณะของถุงถุงเดียวแบบนี้เลยแบ่งเป็นครึ่งล่างครึ่งบนแล้วก็เป็นตัวก้อนค้ำแบบนี้นะฮะสามช่องแค่นี้เอง โอเคส่วนข้างในนะเดี๋ยวเราแกะดูกัน ตัวครึ่งล่างนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้จะตันๆนะแน่นๆเลยหนักๆเลยอ่ารายละเอียดด้านหน้าก็จะเป็นสีไฮไลท์ตามร่องกางเกงดำๆนะฮะด้านหลังไม่มี อ่าตัวรองเท้าก็จะเป็นปกติอ่าตัวนี้ก็จะมีเป็นขอบทอง อ่ารายละเอียดตรงนี้นี่ อ่า ตรงนี้จะลงสียังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะแต่ว่าโอเคอยู่ อ่า ทีนี้ครึ่งบน นี่จะมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะตัวนะฮะมือจะจะไฮไลท์เป็นด้านหน้า ตรงนี้จะไฮไลท์เข้มๆไว้อ่าอีกครั้งหนึ่งก็นิดนึงตัวเสื้อจะไม่ได้ไฮไลท์อะไรนะฮะไม่ได้มีเท่าไหร่ อ่ะไม่มีตรงชุดจะไม่มีไฮไลท์ก็คือเก็บรายละเอียดของ เกาะมาได้อย่างนี้เลย อ่าชุดหน้าเนี่ยจะเป็นร่างของซูเปอร์ไซย่า อ่าแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะทั้งต้องมาแล้วล่ะ อันนี้ก้อนค้ำจะเป็นก้อน ลักษณะแบบนี้ อ่าก้อนกำลังโอเคเลยไซส์เล็กๆอ่าพอต่อแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตัวค่อนข้างสูงนะใหญ่แล้วก็หนัก อ่าตัวนี้แน่นๆเลย นี่ รายละเอียดถือว่าโอเคเลยนี่ อ่าโกคูยาโดแลตนะฮะตัวนี้ อ่าพอใส่ก้อนค้ำก็จะยืนลักษณะประมาณแบบนี้ นี่ถ้าไม่มีก้อนค้ำเนี่ย ก็ยืนได้นะไม่ใส่ก้อน ยืนได้เหมือนกัน อ่าแต่ถ้าใส่ก้อนก็ช่วยในการยืนเพิ่มขึ้นอ่าโอเคจะมา เช็คอีกทีหนึ่ง ผมถือว่าตัวนี้รายละเอียดค่อนข้างโอเคนะจริงๆไอ้ Dragon Ball Legends เนี่ยรายละเอียดแต่ละตัวมันค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว นี่ใหญ่ๆแน่นๆอย่างนี้เลย อืม สีค่อนข้างโอเคเลยตัวนี้ลงสีโอเคนะ ความสูงนะฮะตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบหกเซนเลย นี่ตรงนี้ถึงปลายหัวเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบหกเซนถือว่าค่อนข้างสูงนะเกือบเกือบแกรนดิสต้าได้เลยนะแต่ว่าน่าจะอยู่เกือบเกือบใหญ่กว่า เอ็ม เอส พี เตี้ยกว่าแกรนดิสต้า แต่ถือว่าโอเคตัวนี้ รายละเอียดต่างๆถือว่าทำมาได้ดี อืม ไม่ค่อยมีด้วยแหละชุดนี้ของโกคูนะฮะจากชุดยานไอชาวยาตัวแหลดตัวนี้ โอเคถ้าใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ